อยากขายรถต้องการเงินด่วน แต่กลัวโดนเต็นท์กดราคา มีวิธีการยังไง พี่ไปแนะนำให้ครับ คือวันนี้หลาย ๆ คนอยากขายรถใช่ไหมคือรถคันนี้เราซื้อมาป้ายแดงอะแล้วเราอยากได้ราคาที่มันโอเคที่เราต้องการใช่ไหมอย่างเช่นเราไปเช็คในพวก Marketplace อะไรพวกนี้แล้วรถเนี่ยมันราคาเท่านี้เราก็อยากได้ราคาประมาณนี้ สิ่งแรกเลยที่พี่แนะนำได้เลยนะคือขายเองครับ จริง ๆ พี่ไปไม่ได้ตอบแบบกวนนะ ไม่ได้กวนประสาทอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ขายเองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นขายเพื่อน ขายญาติพี่น้อง ขายคนสนิทอ่ะ แล้วเราบิวรถกลับมาให้มันสภาพให้มันดีที่สุดอะครับ อันนี้เราจะได้ราคาที่ดี ช่องทางมันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ใช่ไหมครับ TikTok ไอ จี เราก็ถ่ายรูปสวยๆ แล้วเราลองลงเองดูครับ ไม่ว่าจะเป็น Marketplace ลองลงอะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้ วิธีที่สองคือฝากเต็นท์รถนะครับ จะมีเต็นท์รถที่เขาเนี่ยรับฝากขายรถให้ คือเต็นท์รถอาจจะให้คอมมิชชั่นเขาไปนะครับ เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ เป็นราคาที่เราเออให้คอมมิชชั่นได้เนี่ย พี่ว่าเออโอเครถมันก็จะขายไวขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งคือมาปรึกษา Biggpipe ได้ นะครับ คืออย่างช่อง Biggpipe อ่ะของเราเนี่ยพี่ไปเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับ ที่เราเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขายรถเนี่ยนะครับพี่ไปเนี่ยจะเอารถเนี่ยมาทำรีวิวให้มาทำ online marketing ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิง ad นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็พยายามที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ราคาที่ดีที่สุด แล้วเราก็มี connection หรือ dealer นะครับที่เราสามารถส่งรถของเพื่อนๆเนี่ยให้กับ dealer แล้วให้เขาตีราคาที่ดีที่สุดให้ พี่ไปจะมี connection พวกเพื่อนๆที่เป็นเต็นท์รถด้วยกันในการตีราคารถให้กับเพื่อนๆที่ได้ราคาที่มันแบบสมเหตุสมผลนะครับไม่ถูกกดราคา ไม่ว่าเราจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ จะอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้นะครับ อีสานอะไรก็แล้วแต่ สามารถส่งรูปเนี่ยมา inbox ทางช่อง Biggpipe ได้นะครับ แล้วอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับ สามารถพิมพ์มาบอกได้ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ Biggpipe ก็ได้นะครับ ในนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลได้นะครับ ตามที่แพลตฟอร์ม Biggpipe เนี่ยให้กรอก นะครับ ก็ยังไงนะครับ สาระดีๆนะครับ มีในช่อง Biggpipe นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแพลตฟอร์ม Biggpipe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม save คลิปไว้นะครับ เพื่อที่จะส่งต่อสาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ แชร์ออกไปเยอะๆครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ซื้อก็ง่าย ขายก็ไว ต้อง Biggpipe เท่านั้น